ถ่ายภาพมาแล้วส่วนประกอบไม่ครบ มือไม่ครบ เท้าไม่ครบ หูไม่ครบ ลองมาดูวิธีการแก้ไขกันครับ
หากว่าเราถ่ายรูปออกมาแล้วปรากฏว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพหายไป หรือแม้กระทั่งการเจนภาพต่างๆ โดยการใช้ เอ ไอ ครับ มันมีความไม่สมบูรณ์ของภาพเกิดขึ้น เช่น บริเวณศีรษะเนี่ยมันไม่เต็มใช่ไหมครับ กับบริเวณที่เท้าเนี่ยมันหายไปแบบนี้ เราจะแก้ไขโดยการใช้ Capcut Application ครับ เราเข้ามาที่ตัว Capcut Application ได้เลยครับ จากนั้นมาเลือกคำว่า Project ใหม่ครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะทำการแก้ไขครับ แตะเข้าไปแล้วก็แตะคำว่าเพิ่มครับผม ตัวรูปภาพจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ อันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือการจัดอัตราส่วนภาพให้เรียบร้อยว่าเราต้องการภาพแบบไหน ตรงนี้เราเลือกภาพขนาด เก้าต่อสิบหก เพื่อไปโพสต์ลง อ่า TikTok แล้วกันนะครับ แตะเครื่องหมายถูกไปจากนั้นครับผมเรามาเลือกหาเครื่องมือตัวหนึ่งครับผมก่อนที่เราจะเลือกหาเครื่องมือ เราต้องมาแตะที่แถบตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมแตะแทร็กหนึ่งตรงนี้ครับ จากนั้นก็เลื่อนด้านล่างขึ้นมาครับ เลื่อนด้านล่างขึ้นมาครับผมนี่เลื่อนขึ้นมาจนกระทั่งเจอกับคำว่าการขยายด้วย เอ ไอ ตัวนี้ครับผมแตะเข้าไปการขยายด้วย เอ ไอ แบบนี้ครับก็จะมีส่วนของภาพนะครับ ในส่วนของภาพเดิมก็จะอยู่ตรงกรอบกรอบนี้ ที่หากว่าเราต้องการขยายไประดับไหนก็สามารถจะปรับได้ครับผมเราสามารถใช้นิ้วสองนิ้วของเราแตะแล้วก็เลื่อนดูว่าเราต้องการเพิ่มมากขนาดไหนอ่ะสมมติผมต้องการประมาณนี้นะครับผมก็จะมีการทำอยู่สองจุดก็คืออธิบายสิ่งที่เราต้องการสร้างนะครับ เราจะใส่รายละเอียดไปอะไรก็ได้นะครับผมเอ่อเติมภาพให้เต็มใส่ขอบเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่นอะไรก็ได้ครับ หรือจะไม่ใช้ก็ได้ซึ่งตรงนี้จะต้องใช้เครดิตทั้งหมดอยู่ที่ ห้า เครดิตครับ เครดิตตอนนี้ของผมเหลืออยู่ สามร้อยห้า ครับผม และเราก็มาแตะที่คำว่าสร้างได้เลย ตรงนี้ผมจะไม่ทำอะไรนะ เพราะว่าผมจะให้เขาสร้างโดยอัตโนมัติครับ แตะที่คำว่าสร้างเลยครับ และรอแป๊บหนึ่งครับ ให้ตัว เอ ไอ เขาทำการแก้ไขภาพภาพนี้ครับ ใช้ได้กับภาพนิ่งนะครับ ส่วนการจะใช้กับวิดีโอต้องไปทำกับอีกตัวหนึ่งรอแป๊บนึงครับ นี่เพียงแค่นี้ครับ เราจะได้ภาพมาทั้งหมดด้วยกัน สี่ ภาพด้วยกันครับ ผมก็จะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆครับ เช่นที่รองเท้าสังเกตที่รองเท้าที่หัวอะไรแบบนี้อาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง และเราเลือกดูว่าเราชอบรูปไหนชอบรองเท้าแบบไหนนะครับ ลองดูแบบนี้สมมุติว่าชอบรูปนี้ก็สามารถที่จะมาแตะเครื่องหมายถูกตรงนี้ได้เลยครับผม จากนั้นครับก็มาแตะเครื่องหมายถูกด้านบนนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการบันทึกรูปรูปนี้ครับนี่นะครับผมเราก็สามารถที่จะทำการส่งออกตรงนี้ได้เลยครับ ผมทำการส่งออกไปได้เลยครับ ผมจะกลายเป็นภาพวิดีโอให้เราใช้ครับผมทีนี้ลองกลับมาดูซิว่าภาพนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรครับผมอ่ะย้อนกลับมาดูนะครับ ผมอยู่ไหนนะภาพที่ทำการแก้ไขแล้วนะครับอ่ะนี่รูปภาพจากวิดีโอเดี๋ยวนะครับ ผมอ่ะตรงนี้ยังไม่ได้เนาะปั๊บเข้ามาอยู่ตรงไหนนะ รูปภาพเมื่อสักครู่นี้เก็บไว้ตรงไหนออกเก็บไว้ตรงนี้เองครับ เป็นภาพที่ถ่ายมาจากวิดีโอครับ เราจะสังเกตเห็นว่า รายละเอียดทั้งหมดมาครบเลย ส่วนการจะบันทึกภาพนั้นทำแบบไหนครับผมก็โดยปกติเราก็มักจะใช้วิธีการบันทึกภาพหน้าจอครับ หากเป็น Samsung ก็มาแตะตรงนี้ได้เลยครับผมหากเป็น Samsung นะแตะช็อปเข้าไปครับผม เราก็จะได้ภาพภาพนี้ โดยที่ไม่ต้องมาทำการแคปหน้าจอต่างๆ แล้วก็เอามาตัดตกแต่งอีกที เขาจะทำให้โดยอัตโนมัติเลยครับ นี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของมือถือ Samsung ครับผมที่ได้เลยครับ เราก็จะได้ภาพที่เป็นภาพจากวิดีโอตัวนี้แหละครับ คือภาพเมื่อกี้ครับผมสังเกตว่าจากภาพเดิมที่มีแหว่งหัวแหว่งท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว โดยการใช้แอปพลิเคชัน Capcut Mobile ร่วมกับโทรศัพท์มือถือ Samsung ครับผมก็ใช้แบบนี้ได้ก็จะได้ภาพที่เราจะเอามาเจนต่อ หรือจะเอามาตกแต่งต่อจะมาตัดภาพพื้นหลังอะไรก็สะดวกง่ายดายมากๆเลยครับ